ท่าไหร่แต่ตังนั้นสำคัญ ดอกไม้ไม่เท่าไหร่ <laughs> จ่ายอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็โมทนาบุญกับท่านพระครูโสพลศรีลานุยุตจากคณะตำบล ลำไทรโยงวัดศรัทธาชุมพล ท่านถวายกัณฑ์เทศ ถวายกัณฑ์เทศคืนเพื่อให้ใช้ในกิจการ ของคณะสงฆ์โครงการบวชถวายเป็นพระราชกุศลทุกบาททุกสตางค์นะโยมที่ โยมใส่บาตรเนี่ย ไม่ว่าปักต้นผ้าป่าหรือร่วมบริจาค ที่จุดประชาสัมพันธ์ หรือบูชาดอกไม้นะ หรือทางท่านนายก หรือท่านกำนันละนะได้เชิญบริจาคที่ จุด รับบริจาคที่ลานพิธีเห็น สองวันแล้ววันนี้ก็ได้ สองพัน กว่าบาท ทุกบาททุกสตางค์นี้จะใช้ในกิจการงานของคณะ สงฆ์เป็นค่าอาหารน้ำปาพระวิทยากร แต่ก็ตีไปเกือบ หกสิบเจ็ดสิบ ลูก วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านพระครู จากคณะตำบลลำไทรโยง พร้อมกับคณะสงฆ์ ตำบลลำไทรโยงก็มีท่านมหา วัด หนองยาง โคกยาง มหาสมประสงค์ ได้นำญาติโยมมา ร่วมทำบุญใส่บาตร แล้วก็ครูบาอาจารย์อีกหลายรูปนะ ก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในเขตตำบลลำไทรโยง แล้วก็โยมที่มาจาก เขากระโดง มาร่วมทำบุญใส่บาตร ในเช้าของวันที่ยี่สิบ สามสิบ พูดไปก็เพี้ยนไปเลย งานนี้ก็ถึงวันที่ ห้านะโยมนะวันที่ห้า ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั่วไป ร่วมทำบุญตักบาตรถวายความอุปถัมภ์ แก่พระเจ้าประสงค์ที่บวชในโครงการ วันที่ห้าเป็นวันสุดท้ายก็ทุกตำบล เป็นเจ้าภาพ แต่ก็อนุโมทนาบุญกับพระครูโสพล ศรีลานุยุต ถวายกัณฑ์เทศมา สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท น่าจะรวมทั้งหมดเนาะ ใช่ไหม รวมทั้งทานด้วยอะไรด้วย ท่านก็ไม่ได้ถวายแค่นี้หรอกโยมน่าจะหมื่นกว่านู่นแหละ อันนี้ก็คือเฉพาะวันนี้ พระเราก็ทำงานแบบเสียสละโยม เสียสละจตุปัจจัยก็คือเพื่อให้งานอยู่ได้ นะท่านก็ได้ ร่วมบุญมาแล้วนะน่าจะเป็นหมื่น นะตำบลละหนึ่งหมื่น แล้วก็เทศฟรีอีก ก็เชิญชวนญาติโยมมาร่วมอีกนะ อันนี้ก็น่าอนุโมทนา จริงคณะสงฆ์เราได้ร่วมด้วยช่วยกันก็ งานลุล่วงไปได้ด้วยดี กลับเนี่ย กินข้าวกินน้ำก่อนมาจากเขากระโดง นะ กินข้าวต้มก็รอกินข้าวสวย <laughs> เออเลี้ยงสงสัยมี พ่อ แน่แก่แล้วไปไหนไม่ได้ อาตมามองโยมยังไม่แก่เลยโยมบอกว่าแก่แล้ว ก่อนโมทนาบุญกับญาติโยม ฝนลินฝนลิน ฝนตก ไม้นะ ใส่ดอกไม้ใส่ปัจจัย โยมเสร็จแล้วก็รับประทานข้าวก่อนนะ สายทางญาติโยมมาออกมาดูข้างนอกจึงรู้ว่าโยมเยอะ ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแก่นายหลวงนะ หลังจากทำบุญใส่บาตรเสร็จโยมไหนอยากจะถ่ายภาพที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ แต่โยมก็สามารถ ถ่ายภาพได้นะโยม หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ งานนี้ก็ถึงวันที่ห้า ก็ประชาสัมพันธ์บอกญาติโยม ร่วมทำบุญใส่บาตรเป็นเจ้าภาพ อาหารน้ำปานะ เป็นเจ้าภาพอาหารน้ำปานะ นี่ก็อนุโมทนาบุญกับ ทุกหน่วยงาน แต่วันพรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด วันที่ สี่ก็อนุโมทนาบุญกับท่านนายอำเภอ ร่วมเป็นเจ้าภาพข้าวยาคูหรือข้าวต้มกับไอศกรีม เป็นถังพร้อมกับ หน่วยงานเจ้าหน้าที่ นำข้าวปลาอาหารมาถวายบ้านฟากคลอง บ้านไร่โคก ถ้าเรียกบ้านเนี่ยมันก็ดีมันง่ายดีโยมเรียกวัดมันเพี้ยน <laughs> เนี่ยแอบถ่ายคนดัง โมทนาสาธุในการญาติโยมแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนา แต่วันพรุ่งนี้ก็ โยมก็มาฟังเทศอีกปกตินะท่านเจ้าธิการงาม เจ้าคณะตำบลก้านเหลืองแล้วก็เวร ตำบลก้านเหลืองนะ องค์การบริหารส่วนตำบลแล้ววันที่หนึ่งก็เจ้าธิการบุญรอดรัตนวันโน เป็นองค์แสดงธรรม
นมหลานหรอวะหก
วันที่หนึ่งก็โยมก็มาฟังเทศกันวันนี้ก็ได้ฟังธรรมจากพระครูโสพลศีลาลยุทธ บางคนที่อยู่ในตำบลลำไทรโยงนี่ยังไม่เคยฟังก็เลย <laughs> ก็ตามมาฟังที่วัดสิงห์วงศ์ก็แล้วกัน อนุโมทนาบุญโยมที่ช่วยถือพาน ถือโยมถือก็เสร็จพระอยู่ดี ทำอะไรไม่มีขาดทุนโยมพระ แต่ถ้าโยมไปตรงไหนบอกว่าพระทำงานจัดงานขาดทุนนี่ไม่ใช่ เออ ถ้าพระขาดทุนโยมจะอยู่ยังไง ทำอะไรไม่ขาดทุนหรอกพระ ตราบใดที่มีโยมใจบุญหนุน คอยทำบุญอยู่ประจำประจำนี้ไม่มีขาดทุน มีแต่ได้กำไร พระเอาเงินมาโยมเอาบุญไปนี่คือการแลกที่ถูกต้องที่สุด อาโยมเสร็จแล้วรอรับประทานข้าวกันนะโยมนะ เออมามาแล้วก็รอรับประทานข้าวก่อนยังยังไม่ต้องกลับ แต่ทางคณะแม่ครัว วัดสิงห์วงศ์ก็ จัดอาหาร ให้โยมได้รับประทาน มีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์โยมโยมมาทำบุญน้ำโอเลี้ยง กับปัจจัยอีกห้าร้อยบาทจำชื่อไม่ได้จำหน้าได้จำชื่อไม่ได้ บรรดา บรรณากาศเอกใช่ไหม ธงชัยเกี้ยงสะอาด แล้วก็โยมทุ่นชื่นชมสุขเสริม ห้าร้อยบาทแล้วก็น้ำโอเลี้ยง โยมไปก็รับประทานได้อิ่มก่อนนะคุณโยมนะ รับประทานข้าวข้าวให้อิ่มก่อนแล้วค่อยติดไม้ติดมือไปก็ได้